โรงเรียนบ้านหนองผง ตำบลบ้านเหล่า อำเภอเพ็ญ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานี เขต 1 เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก เปิดทำการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 47 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 5 คน โดยมีนายเอกราช วรรณคีรี ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดงศรีสำราญ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองผง เป็นผู้บริหารสถานศึกษา โรงเรียนบ้านหนองผง เปิดภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 โดยมีการประชุมรับนโยบาย การประชุมวางแผนเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียน และโรงเรียนมีการประชุมผู้ปกครองนักเรียน โดยมีการปฏิบัติตามแนวทางการป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด-19 โรงเรียนบ้านหนองผงได้ดำเนินการตามโครงการ ซ่อมเรื่องเดิม เพิ่มเติมเรื่องใหม่ ในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 ดังนี้ ซ่อมเรื่องเดิม ได้แก่ การฟื้นฟูภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ ได้ดำเนินจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมพัฒนาการเรียนรู้นักเรียน ได้วางมาตรการฟื้นฟูการเรียนรู้ที่ถดถอยทั้ง 5 บ้าน ดังนี้ 1. การประเมินสภาพแวดล้อมทั้งระบบ 2. การวางแผนของโรงเรียนทั้งระบบ 3. การสนับสนุนการพัฒนาวิชาชีพครูเพื่อที่ครูสามารถที่จะจัดการเรียนการสอน 4. การช่วยเหลือนักเรียนในทุกบ้าน 5. การติดตาม ปรับปรุง และผลการสะท้อนกลับ แผนปฏิบัติการโครงการ โดยบูรณาการกิจกรรมตามนโยบาย 15+1+4 ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินการวิเคราะห์ จัดทำแผนปฏิบัติการของสถานศึกษา และนำนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเข้าในแผนปฏิบัติการประจำปี 2565 หลักสูตรสถานศึกษา และหลักสูตรท้องถิ่น โรงเรียนได้ดำเนินการแต่งตั้งคณะกรรมการประเมินผลการใช้หลักสูตรสถานศึกษา ปีการศึกษา 2564 เพื่อปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษาปีการศึกษา 2565 และได้ดำเนินการจัดทำหลักสูตรท้องถิ่นที่สอดคล้องกับกรอบหลักสูตรท้องถิ่นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา การเพิ่มเติมเรื่องใหม่ ได้แก่ โรงเรียนแห่งความสุข คือ การเรียนรู้อย่างมีความสุข ดำเนินการบนพื้นฐานที่เกิดจากการสร้างความรักและความศรัทธาให้กับนักเรียน เปิดโอกาสให้นักเรียนได้เรียนรู้ตนเองและบุคคลรอบข้าง ช่วยให้เขาปรับตัวได้อย่างเหมาะสมกับสิ่งแวดล้อมรอบตัว โดยผ่านกระบวนการเรียนรู้อย่างมีความสุข นอกจากนั้นยังมีการจัดบรรยากาศให้เด็กเกิดความสุขกับการเรียน สร้างแรงจูงใจให้เด็กอยากมาโรงเรียน อยากร่วมกิจกรรมการเรียนการสอนในห้องเรียน ส่งผลให้เกิดโรงเรียนแห่งความสุขขึ้นในใจของเด็ก การปรับพื้นฐานผู้เรียนได้ดำเนินการอันเนื่องมาจากภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา โดยดำเนินการควบคู่ไปกับการดำเนินการฟื้นฟูภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ เช่น ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ทบทวนเนื้อหาชั้นอนุบาล และการสร้างกิจกรรมให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้อย่างมีความสุข ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนได้ดำเนินการเยี่ยมบ้านนักเรียน เพื่อทราบปัญหาและดำเนินการให้ความช่วยเหลือ เช่น การส่งเสริมพัฒนา การป้องกัน และการแก้ไขปัญหาให้แก่นักเรียน เพื่อให้นักเรียนมีคุณภาพชีวิตที่ดี มีทักษะการดำรงชีวิตและรอดพ้นจากสภาวะวิกฤตต่างๆ ได้อย่างปลอดภัย การจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning การจัดการเรียนการสอนที่จะทำให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ที่มีความสุข ผู้เรียนจะต้องได้เรียนรู้แบบลงมือทำ ดำเนินการควบคู่ไปกับทุกกิจกรรมที่กล่าวมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งการสร้างโรงเรียนแห่งความสุข โดยผ่านกระบวนการเรียนรู้อย่างมีความสุข นอกจากนั้นยังมีการจัดบรรยากาศที่ส่งผลให้เด็กเกิดความสุขกับการเรียน ในกิจกรรมการเรียนการสอนแบบ Active Learning โรงเรียนบ้านหนองผงได้เตรียมการจัดการเรียนการสอน ให้นักเรียนได้เรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพ และประโยชน์สูงสุดต่อทุกคน ทุกฝ่าย โดยดำเนินการตามนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา และดำเนินการตามมาตรการของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัด และกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด